สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราได้มาพบกันในช่วงเวลาของการแชร์ประสบการณ์ของเรา mentor ต้องบอกว่าทุกๆการแชร์ประสบการณ์ล้วนแล้วแต่มีความเข้มข้นและมีเนื้อหาสาระที่ดีมากๆเลยทีเดียว และสำหรับ EP นี้นะคะ เรายังมี mentor อีก 4 ท่านได้แก่ mentor Nook mentor Jiingjo mentor Mai และ mentor Palm นะคะ ซึ่งพวกเขาจะมีของอะไรมาปล่อยให้กับน้องๆ ได้ฝึกฝนและพัฒนาตนเองกัน เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ทีม Mentor Palm แล้วก็ Mentor ใหม่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อยากให้ทุกคนผ่อนคลายเพราะว่าทุกคนดูแบบว่าตื่นเต้นมากในการมาเจอหน้าพวกเราครั้งแรกนะคะ
เราอาจจะมีอัดวิดีโอกันด้วยเนาะวันนี้ทุกคนก็เลยอาจจะตื่นเต้น
ใช่ วันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงของ Mentor Sharing อะค่ะ เรามีโจทย์มาให้ทุกคนได้ทำกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเลือกได้เลยค่ะ
เลือกเลยจ้า
บทบาทที่ได้รับนะคะ ก็จะเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามค่ะ เป็นบทบาทใหม่ ซึ่งไม่เคยได้ทำหรือกิจกรรมนี้มาก่อน
พิธีกรครับ ก็จะมีความ relax หน่อยนึง ก็ถือว่าโอเคครับ มันก็เป็นงานใหม่ๆ ที่ต้องรับมืออย่างเงี้ยฮะ
ได้รับเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่จะพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
พวกเราได้โจทย์กันไปแล้วเนาะก็อาจจะแบบตื่นเต้นเนาะว่าแบบจะทำโจทย์ออกมายังไง ก็เดี๋ยวจะขอเริ่มต้นที่ปาล์มก่อนละกัน ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์จากที่ปาล์มอะค่ะ เคยเป็นนักข่าวภาคสนามอยู่ที่อมรินทร์ทีวีมาก่อน ก็จะมีทั้งรายงานสดภาคสนาม แล้วก็เป็นผู้ประกาศอยู่ในสตูบ้างเป็นบางครั้งนะคะ อันนี้อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าแบบการไปรายงานสดภาคสนามอะมันจะมีอยู่2แบบที่เราจะต้องเจอก็คือมีสคริปต์กับไม่มีสคริปต์ส่วนใหญ่ไม่มีสคริปต์มันจะเจอแบบข่าวด่วนที่แบบว่ามันจะต้องตัดเข้าทันเหตุการณ์ณตอนนั้นเลย เราก็จะแบบไม่มีสคริปต์เราก็จะใช้ในการดูสถานการณ์รอบๆเอาว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติยังมีสคริปต์เราก็จะเตรียมตัวมาประมาณนึงว่าเดี๋ยวตอนเปิดหน้าเราจะพูดอะไรช่วงสคริปต์เราจะพูดอะไรแล้วเราก็ไปสื่อสารกับช่างภาพของเราว่าเราจะพูดอะไรบ้างเขาจะได้ไปเก็บภาพ insert มาให้มันตรง
ในส่วนของดีเจเนี่ยที่สำคัญเลยอะคือคนนะคะไม่ได้เห็นหน้าเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเสียง น้ำหนักเสียงโทนเสียงก็คือมันก็จะขึ้นอยู่กับข่าว อันดับแรกเราก็ต้องดูข่าวก่อนว่าข่าวนั้นเป็นยังไงเป็นแนวไหน สิ่งที่เราต้องระวังก็คือในเรื่องของการสะกดคำเนาะจากแบบเราทำกิจกรรม mission เล็กๆกันในกลุ่มไลน์เนาะก็จะมีแบบว่าพี่ๆหลายคนก็อาจจะมีสะกดคำผิดออกเสียงชื่อสถานที่ผิด หรือว่าชื่อบุคคลผิด ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็อาจจะถามพี่ทีมงานหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะวันนี้นะคะอย่าง mentor ปาล์มก็นำสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดก็คือการเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามมาแชร์ให้กับลูกทีมค่ะ
ค่ะส่วนของใหม่นะคะก็นำเทคนิคแล้วก็วิธีการเกี่ยวกับการเป็นดีเจของเรามาแชร์ให้กับลูกทีมเช่นเดียวกันค่ะ ก็ฝากถึง3ทีมที่เหลือนะคะก็เห็นผลงานของทีมเราแล้วก็อย่าเพิ่งกลัวไปก่อนนะคะ
ใช่จริงๆได้ข่าวว่ามีคนบอกว่ากลัวทีมเขาใช่ไหมคะทีมไหนเหรอคะ
ทีมไหนเหรอคะ 1 2 3 4
ไม่มีนะคะ ขอให้ทุกคนมีสมาธิแล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้นมากเดี๋ยวเรามารวมพลังกันก่อนที่จะไปทำ mission นะคะมาพร้อมไหม พร้อมครับ ไป โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นทำ mission กันเริ่มต้นที่พี่จ๋าคนแรกนะคะ
ก็อยากบอกว่าเห็นหน้านิ่งๆ ขิงมากนะคะทีมนี้ สวัสดีค่ะ พบกับรายการไทยเบฟอีนิวในเช้าวันที่ 3 กันยายน 2563 กับดิฉันมนวิสาประทุมวันนะคะ วันนี้เราจะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์สำหรับแฟนคอบอลช้างมอบ 10 ล้าน สมทบกองทุน ช้างศึกไทยไปบอลโลกต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 สำหรับวันนี้ไทยเบฟอีนิว ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะจังหวะดีนะคะแต่ว่าน้ำหนักเสียงด้วยความที่พี่จ๋าแบบตื่นเต้นยังไม่ค่อยมั่นใจน้ำเสียงมันก็เลยจะดูแบบว่าเบาๆนิดนึงน้ำเสียงแบบมันไม่เต็มเสียงอะค่ะ
อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็เสริมตรงพวกคำศัพท์เฉพาะอะไรนี้นิดเดียวค่ะ
ขออ้อนแล้วกันครับว่าช่วยคะแนนผมเยอะๆนิดนึงนะครับจุ๊บๆ สำหรับวันนี้ครับผมมอชานนท์จันทรศรียินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ในงาน 60 ช่างภาพเปิดภาพเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมฮะโดยภายในงานนะครับเกิดจากการร่วมมือกันระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เป็นคนที่เสียงดีน้ำหนักเสียงแบบมีความมั่นใจถึงแม้ว่าจะตื่นเต้นอะน้ำเสียงก็ยังแบบดูไม่ค่อยออกว่าตื่นเต้น
ชอบตรงในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ที่ดึงออกมาที่ส่วนของงานมันก็ทำให้คนสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดึงกลับเข้ามาในงาน
เรนนี่นะคะก็จะอาจจะเป็นน้องใหม่ในวงการนี้ยังไงก็ฝากขอกำลังใจด้วยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณปาล์มคุณจ๋าคะวันนี้นะคะก็มาพบกับเรนนี่ค่ะที่นี่ค่ะบริเวณ KFC สาขาเดอะปาร์คค่ะ ค่ะที่นี่นะคะก็จะเป็นสาขาแห่งแรกที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับนักดื่มนักชิมนะคะที่จะได้มาลองชิมพร้อมเสิร์ฟเบียร์ช้างคู่กับไก่ทอดนะคะค่ะและตอนนี้นะคะเราก็กลับไปที่สตูไปพบกับคุณปาล์มคุณจ๋าค่ะ
เข้ารายการก็ถือว่าดีมีการสบตากับกล้องเนาะเพราะว่าเป็นเปิดมาด้วยการพูดคุยกับกล้องก่อนใช่ไหมคะนิดนึงก็คือเสียงควบกล้ำรอแล้วก็พวกรอเรือรอลิงอะไรพวกนี้ค่ะก็นิดนึง
สวัสดีค่ะ ช่วงบ่ายๆวันนี้พบกับไทยเบฟเรดิโอนะคะ กับบรรยากาศที่ relax แบบนี้ทานข้าวเรียบร้อยแล้วกาแฟหนึ่งแก้วมาฟังข่าวสารดีๆกับไทยเบฟเรดิโอกับกุ๊กไก่และดวันถือแก้ว ในเครือของอิมพีเรียลเปิดช่องทางพิเศษสำหรับพนักงานกลุ่ม TCC นะคะ เช็คจองจ่ายจบในแอปเดียวนะคะสำหรับวันนี้ข่าวสารดีๆจากไทยเบฟเรดิโอขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เสร็จไปแล้วเนาะกับ mission แรกของพวกเราเป็นยังไงกันบ้างคะพี่เมาส์เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับเก่งด้วยครับ
พี่จ๋าล่ะคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็พยายามจนได้
พี่เรนนี่ล่ะคะ
ค่ะตื่นเต้นเช่นกันค่ะ แต่ว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้ลองทำค่ะ
ก็ทุกคนทำได้ดีหมดเลยเนาะวันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจในลูกทีมของเราเนาะ
ใช่จริงๆ คือสิ่งที่เห็นได้ชัดคือทุกคนมีพัฒนาการนะคะ ตั้งแต่คลิปแรกที่ส่งเข้ามาประกวด แล้วก็ดูวันนี้ทุกคนแบบพัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเหมือนกันนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นความหวังของพวกเราเนาะต่อไปที่จะไปสู้กับทีมอื่นๆนะคะ
เชื่อว่ามารอบหน้าทุกคนจะแบบพัฒนาก้าวกระโดดไปอีกเรื่อยๆ เพราะว่าวันนี้เห็นแล้วว่าทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็ทำได้ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกทีมทุกๆคนนะคะ ที่มาเจอกันในวันนี้แล้วก็สำหรับการตั้งใจทำภารกิจในวันนี้มากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันในรอบต่อไปนะคะ
สู้ไหมทุกคน
สู้ เย้
สวัสดีค่ะพวกเรามาเจอกันแล้วนะคะ อันนี้ Jiingjo นะคะ
แล้วก็ Nook ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่เราเจอกันในไลน์โหพูดคุยกันเมาท์มอยสนุกสนานมากเลย วันนี้เรามาเจอกันครั้งแรก
เป็นไงกันบ้างคะวันนี้เจอครั้งแรกตื่นเต้นไหมคะเจอกัน นิดหน่อย วันนี้เรามี mission ให้ทำด้วยใช่ไหมคะพี่ Jiingjo
ใช่ถูกต้องเราจะมี 4 โจทย์ด้วยกัน 4 โจทย์นี้ต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่ไม่ซ้ำกันเลย แล้วแต่ว่าดวงของใครเนี่ยจะตรงกับโจทย์ไหน ลูกทีมของเราเนี่ยเรียกว่ามีประสบการณ์หลากหลายนะแต่สิ่งที่เขาอาจจะต้องการเพิ่มเติมคือเรื่องของความมั่นใจ แล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆใช่ไหม
ต่างๆในแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็นดีเจผู้ประกาศหรือว่าพิธีกรด้วยค่ะ
ใช่
โอเคค่ะพี่ Jiingjo เรามาให้ผู้แข่งขันนะทำ mission กันเลยดีกว่าไหมคะ
โอเค และเพื่อความเท่าเทียมเราจะให้ลูกทีมของเราจับพร้อมกัน
ดังนั้นขอเชิญทุกคนลุกมาหยิบ mission ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ พร้อมแล้ว
พร้อม
ทุกคนเปิดโจทย์เลยค่ะ
ก็วันนี้นะครับบทบาทที่ผมได้รับก็คือผู้สื่อข่าวภาคสนามบอกตรงนะครับผมก็รู้สึกหนักใจนิดนึงนะครับน่าจะผ่านไปได้นะครับไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราครับผม
ก็พี่ได้โจทย์ของผู้ประกาศข่าวนะคะซึ่งก็ตรงกับใจของเรานะคะพี่ไม่เคยเป็นผู้ประกาศข่าวมาก่อนเลยค่ะ
ค่ะบทบาทที่ได้รับนะคะก็คือบทบาทดีเจค่ะยังไม่เคยทำหน้าที่เป็นดีเจเลยนะคะแต่ก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่แน่นอนค่ะ
บทบาทที่ได้รับในวันนี้นะครับก็เป็นบทบาทในของพิธีกรในการอ่านข่าวด้วยความที่เราทำงานพิธีกรมาก่อนแต่ว่าช่วงหลังๆไม่ได้ทำก็เลยแบบว่ามีความประหม่าและก็ตื่นเต้นในวันนี้ครับผม
เป็นไงคะพอใจกับโจทย์ที่ได้รับไหมคะพอใจค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรา
มาแชร์กันก่อนว่า เราสองคนเนี่ยมีประสบการณ์อะไรบ้างผ่านงานอะไรมาบ้างเริ่มที่พี่
เราสองคน อืม
Jiingjo ก่อนดีไหมคะ
ได้ค่ะอันนี้
ค่ะ
Jiingjo ขอเป็นแนะนำว่าเป็นลักษณะของการแชร์ละกันในฐานะที่เหมือนกับเรียกว่าเป็นผู้สมัครรุ่นแรกนะคะเป็นผู้สมัครรุ่นแรกก็คือเหมือนกับมาพร้อมกับไทยเบฟเรดิโออะไรอย่างเงี้ยจากนั้นเนี่ยก็ได้มี ผลงานคือได้เป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะในองค์กรต่างๆก็มีไปทรูปเหมือนน้องบ้างถูกไหมคะแล้วก็อันนี้ก็ดำเนินเรื่อยมานี่คือในองค์กรก็คือเรียกว่า มีเวทีให้เราได้ฝึกฝนโอกาสมากกว่าเวทีเป็นสิ่งสำคัญโอกาสก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันเรามีความสามารถแต่ถ้าไม่มีเวทีโอกาสเนี่ยมันน่าจะไปไม่ถึงนะคะอัน
ได้มีโอกาสมาเข้าโครงการนี้แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองเยอะมากส่วนงานที่ได้ไปทำได้มีโอกาสทำนะคะก็จะเป็นแนวพิธีกรภาคสนามค่ะก็อย่างเช่นรายการช้างชวนชิมนะคะที่ไปกับพี่เบียร์
อืม อืม อือฮึ
ใช่ก็แบบเหมือนไปแนะนำเมนูอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือเราอะเป็นคนที่ชอบออกไปเจอคนเยอะๆชอบเจอคนชอบเจอผู้คน
ค่ะ
รู้สึกว่ามันสนุกแล้วมันก็เป็นกันเองอะค่ะมันจะไม่ได้จริงจังมากเท่าไหร่
ก็เรามีเทคนิคและเคล็ดลับดีๆที่ต้องบอกว่าพร้อมจะมาดัน
ใช่ค่ะ
ลูกทีมของเราเต็มที่นะน้องนุก
ใช่ค่ะก็จริงๆก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเราเป็นสาย support อยู่แล้วค่ะเราพร้อมที่จะให้กำลังใจแล้วก็เขาเรียกว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับน้องๆในทีมค่ะ
ถูก
บอกเลยว่าทีมเรานะคะสโลแกนก็คือเล็กพริกขี้หนูค่ะ
แต่ความสามารถไม่หมดนะจ๊ะ
ใช
นี่
ดังนั้นทีมอื่นก็คือแบบ ระวังไว้หน่อยละกันนะทีมเราอะเห็นอย่างเงี้ยไม่ธรรมดานะคะ
อาริกาโตตุเย่ปังนะจ๊ะเจอกัน
ปัว ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาทำ mission ของลูกทีมของเราแล้วนะคะพี่ Jiingjo ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะและทุกคนพร้อมไหมคะพร้อมค่ะ
งั้นเรามารวมพลังกันดีกว่าค่ะ
เย้ ค่ะและ mission ของเราก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะพี่สงพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ค่ะถ้าพร้อมงั้นเชิญค่ะ
ทีมอื่นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คือเขาเตรียมตัวกันไปถึงไหนแล้วนะครับแต่คุณจะประมาทอะไรก็ประมาทได้แต่อย่าประมาทผมครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผมทรงนะครับวันนี้นะครับผมได้อยู่บรรยากาศงานเปิดตัว KFC สาขาเดอะพาร์คนะครับซึ่งสาขานี้นะครับถือว่ามีความพิเศษมากเลยเพราะว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่โดยที่บริษัทไทยเบเวอเรจของเรานะครับได้มีการเขาเรียกว่าไงเสิร์ฟไก่ทอดคู่กับเบียร์สดนั่นเองเชิญชวนนะครับสวัสดีครับ
ถือว่าโอเคนะ
โอเคมากราบรื่นใช่ค่ะ
สำหรับการใช่สำหรับการเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามพี่สงเพราะว่าภาคสนามอ่ะมันต้องมีความแบบ entertain มีความเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ย
พี่ทรงดูมี energy ค่ะ
ถูก
ปากผมเหนียวมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากนะครับ
รู้สึกมี energy แล้วก็แบบดึงดูดให้คอยฟังตลอดเวลาว่าแบบมีอะไรจะเล่าบ้างแล้วก็เนื้อหาเนี่ย ก็คือเป๊ะอยู่นะคะ
ค่ะ ค่อนข้างครบถ้วนเนาะ
ใช่ครบถ้วน
โดยรวมแล้วถือว่าทำได้ดีเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากขอให้พี่ทรงโชคดีค่ะ
เยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอายุมากหรือว่าอายุน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีประสบการณ์แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณก็สามารถที่จะทำสำเร็จได้ค่ะ AWC ยกระดับเอเชียทีค The Riverfront พร้อมเปิดตัวเรือสิริมหรรณพ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา e s s e c World Corporation หรือ AWC ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำ เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 ตุลาคม 2563 นี้ และทั้งหมดนี้คือข่าว HD 34 อมรินทร์กรุ๊ปค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่มความกระชับนอกนั้นน้ำเสียงดีรอเรือรอลิงความคิดสร้างสรรค์โอเคตอนจบมีแบบส่งท้าย34 HD ด้วยค่ะก็คือโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็อย่าประมาททีม Jiingjo แล้วก็ทีม mentor Nook นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Monday Morning ค่ะ และดีเจอ๋อยค่ะ วันนี้นะคะอ๋อยก็มีข่าวสารต่างๆ มาฝากเพื่อนๆพนักงานในระหว่างที่กำลังเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ก็ขอฝากเพื่อนๆพนักงานทุกท่านนะคะ ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางเสริมสุขด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความสุขเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
มีความคิดสร้างสรรค์มากเลยเนาะทั้งเปิดและปิด
ใช่ค่ะ เสียงนุ่มน่าฟัง ฟังได้แบบเพลินๆเลยค่ะ
ได้ค่ะโดยรวมดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใครที่จะดึงศักยภาพออกมาได้มากกว่ากัน ใครที่จะดึงศักยภาพของตนเองมาสู้กับผมได้ มาสู้กันครับ สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับกิจกรรมดีๆของเรานะครับ กับกิจกรรมไทยเบฟร่วมสนับสนุนโครงการ 60 ช่างภาพเปิดภาพเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมครับ ชอบภาพไหนชอบจังหวัดไหนไปเที่ยวกันได้นะครับ เพื่อฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
โอเคเลยแก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าดีนะ
ค่ะดีค่ะ
มีการเชิญชวนแขก โดยรวมของบทบาทพิธีกรเนี่ยโอเคเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ mission ที่ได้รับในวันนี้
ก็เป็นบทบาทดีเจครั้งแรกค่ะ ก็ตื่นเต้นแต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
พี่ดาวล่ะคะ
สำหรับพี่นะคะก็ถือว่าตรงใจที่เราเลือกไว้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ mentor แนะนำไปนะคะ พี่ก็จะพยายามไปปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไปค่ะ
ก็เช่นกันครับก็คือประสบการณ์การเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับก็อาจจะมีติดขัดบ้างตื่นเต้นบ้างก็จะขอนำสิ่งที่ทาง mentor แชร์มานะครับเราก็จะไปพัฒนาปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นครับ
วันนี้ก็จะนำคอมเมนต์นะครับจาก mentor ไปปรับใช้ศักยภาพของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
โดยรวมบอกเลยว่าเราสองคนพอใจในผลงานของลูกทีมของเรามาก และก็มั่นใจว่ารอบต่อไปทีมของเราต้องเป็นผู้ชนะและทำได้ดีแน่นอน เตรียมตัวให้พร้อมนะคะกับสิ่งที่วันนี้เราได้ sharing กันไปเพราะรอบหน้าเป็นรอบของกูรู sharing เข้มข้นมากเตรียมพร้อมกลับไปนอนหลับฝันดีนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
และก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับช่วงเวลา Mentor Sharing ซึ่งเป็นช่วงแห่งความสนุกสนานและก็เข้มข้นในการฝึกฝนและให้ความรู้จากบรรดาเหล่า mentor ใน EP ถัดไป เราจะพบกับกูรูผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ดีๆ ซึ่งเขาจะนำมาแบ่งปันให้กับผู้เข้าแข่งขันและ mentor ทุกคนค่ะ และพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะกับ Thai Bev Beyond DJ Talent Search Gen 5 The Reality รับรองสนุกแน่